เรียบร้อยคุณวิน นี่เลย คุณวินนั่นเนี่ย
ฮะ
อ้าวเฮ้ยอ้าวอ้าว
อืม
ไอ้นี่นี่ บักบักนี่นี่
เว้ยคุณยายเจนนี่เลยอ่ะ
ไม่พูดด้วยหรอก
คุณยายจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาตำหัวพี่อย่ามาตำอย่ามาตำ
หัวหัวใจ
นั่นหัวเกินนั่นหัวนั่นหัว พี่จะขับรถแล้วนะเฮ้ยลืมกุญแจรถดีกว่า เฮ้ย
ฮะ
ตกเลยแตกเลย ทำไมบูบินกวนสมาธิฮะ มานี่เลยมา มาเร็วครับ มาดู มาเร็ว พี่ไม่ว่าหรอกพี่ไม่ว่า ตามรถต้องเร็ว คุณยายก็เห็น
คุณจะตัดรถเหรอ
หัวแล้วคุณยาย คุณยายครับ ผมขอร้องคุณยายอย่าเพิ่งมาตอนนี้ได้ไหม ผมกลัวคุณยายคุณ เข้าไปตรงนี้ก่อน ตกใจมันคิดว่าจะมา
ไปดีกว่า
ไปทำไม มาหาพี่ดิพี่ไม่ให้พี่ไม่ให้ดูคุณยายกันจี้อะ
คุณยายเจนนี่ให้หน่อย
แล้วมาทำไมอะ คุณยายกันผมเป็นคุณยายแกนนี่มาแล้ว
ฮะ
คุณยายแกนนี่ตัวอ้วนคุณยายแกนนี่อ้วนมากเลย
มากเลย
อ่อน มือตา มือ เย้
เย้
ในที่สุดเราก็ออกมาจากบ้านคุณยายแกนี่ได้แล้ว
ได้แล้วคุณยายเจนนี่ รับไปรับไปรับไป
เดี๋ยวพี่จะไปตรงรถ
ฮะ
พี่จะไปขับรถ
ย่าขับรถเหรอ
พี่จะไปเอากุญแจ
หากุญแจเหรอ
อีกกุญแจ
ให้กุญแจเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เข้าตรงนี้ไม่มีอะไร นี่ไงรถพวกเราคุณยายเอามาขับเอง ใช่เนาะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยที่ล้างรถเฮ้ยที่ล้างรถเฮ้ยที่ล้างรถที่ล้างรถเฮ้ยที่ล้างรถอ้าวเฮ้ยไม่ใช่ละสมุดละสมุดจะไปเหยียบมัน
ตำรวจไปเหยียบมัน
ถ้าใครเหยียบ สมุดนะ
ไอ้สมุดนะ
ถ้าใครเหยียบสมุดนะเฮ้ยคุณตอง